ขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันทริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาตสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินเนนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสาทันเหนะนิคามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปทานอมตังวิไทยอรันตามุทาเนพุติปุญชมานาหิธรรมวิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนปีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปฏิโพอิตัมมิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุตัญญาสาภลากสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจาสัมปาทังอเวรังอสภาตังเอตังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอธิไทยธัมมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนหิชาตุกาปสยยังปุณเรติติปมโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริสปานิอหิวิชิกาสตปฏิอุณนานาปีสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตังนังสัมมาสัมพุทธานังโลเกสีลคุณโนสัจจังโส ใจอนุชยาเตนะสาเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริตวาปุพเกชิเนสัจจปรมสัจจปารเมติ
โยนิเมตัง
อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ปปตาจนิทุขา
พยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัจจังบันทามิสัพพะโส
ติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา นายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
งสาสมปิเน
มิตาสาพุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนามาลังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโททันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลขมปิโยจิตสาภราติงโคลัมปนาตวกมาสมถาทยาขังขัน เตสุขันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวลังอติมันตภูตังทาวากิจากวัสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขัตขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังบุริมารวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุตลังอิวคามปินียาจินจายทุตวจนังชนะกทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทติพุชเกนะสุทัตหากังธัมมังวิสุทธิจุติมิติภกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุอินทังพมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเถปทาคิเนโอนุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เอาผ้าผ้าบูชา
ต้มมาแล้วต้มมาแล้วเร็วมาเร็วต้มมาแล้วไปเสิร์ฟเลย ต้มมะระไม่พอไปอีก ไง
โยมมาประเคน
การลองการลอง
โอเค
หม้ออยู่ข้างบนยกมาเลย หม้อแบ่งอยู่ข้างบน
เอาเป็นอย่างนี้
มาเอาถ้วย ไปโยมเอาถ้วยรองมาน่ะ
อาจารย์ร้องบอกว่าร้องไหม
อาจารย์รองนะ
แกงจืดมา อันนี้อันนี้หม้อนี้ เอาหาใครไปแล้วใครขึ้นเสิร์ฟอ่ะ อันนี้เดียวกัน
ข้าว
อันไหนตัดคนเอาไปลูกไป
อ๋อ เต้าเต้าได้หุงของ
วันนี้เหรอ วันนี้เหรอ วันนี้จ้าวันนี้จ้า จ้าจ้า จ้า เรียก นี่ลูกเรียกเอาวันนี้จ้า
ปลาสำลีไงบางคนใช้ปลาสำลี
ยายจะไปเปล่า นี่เนี่ยคุณพายนะ ได้ไป
วันวันตรุษจีนพอดียายวันที่สิบเก้า
มาดีนั่งนี่ดิเออ งามงามเลยนะของเขา
ใช่
อุ้ย มาไม่มีสัมผัสอยากเขาเขาเขา จะได้พูดความหมายจริงว่าถ้าไปยังไงก็น่าจะได้ถวาย แต่ว่า
แม่เราไม่ได้
หม้อแกงนี่มาหม้อแกงน้อยเนี่ย
สมัยหลวงพ่อเก่า จะเข้าไปในประตู ประตูเดิน
เห็นหัวเราะอย่างเดียว
อาจารย์ก็อยู่ที่นู่นมาตลอด
เนมจะกินอะไรลูกกินเลยสิ กินตรงก็กินก็ได้ราดไปนี่น้ำยาไก่นะน้ำยาไก่นะนางอร่อยมาก
เข้ามาเข้ามาถวายพระ ข้างในครบยัง กดน้ำกดน้ำ กดน้ำนะโยมนะข้างล่างข้างหลังกดน้ำ
กดน้ำแม่ตั้งไว้ประตู
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ติคายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค โยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สัพพพุทธานุ ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุโสกาสาจุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนา